สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง การเมือง 2 ขั้วปิดประตู 2 ป.โพลของแต่ละสำนักที่ออกมาในตอนนี้มีผลในทิศทางเดียวกันคือขั้วประชาธิปไตยมีคะแนนนำขั้วสืบทอดอำนาจกลายเป็นเรื่องน่าวิตกหาก2 ป.ยังอยากต่อท่ออำนาจเพื่อไม่ให้ถูกเช็คบิล หลังจากการสำรวจของหลายสำนักโพลต่อคะแนนนิยมของผู้สมัครสสพรรคการเมืองแคนดิเดตนายกในศึกเลือกตั้ง 66 ออกมาในช่วง 25 วันก่อนการหย่อนบัตรเสมือนว่าสมรภูมิเลือกตั้งรอบนี้มีผู้เล่นหลักอยู่แค่ 3 พรรค 4 แคนดิเดตนายกคือพรรคเพื่อไทยนางสาวแพทองธารชินวัตรและนายเศรษฐาทวีสินพรรคก้าวไกลนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ พรรครวมไทยสร้างชาติพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ส่วนพรรคการเมืองอื่นๆแทบจะกลายเป็นตัวประกอบไม่ติดท็อปทรีทั้งพรรคพลังประชารัฐพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ พรรคภูมิใจไทยนายอนุทินชาญวีรกูล พรรคประชาธิปัตย์นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ สะท้อนให้เห็นว่าพรรคที่เป็นฝั่งประชาธิปไตยมีสัดส่วนความนิยมที่สูงกว่าขั้วอำนาจเก่าที่ถูกเรียกว่าฝ่ายสืบทอดอำนาจ ซึ่งนายภูมิธรรมเวชยชัยแกนนำพรรคเพื่อไทยยิ้มรับกับผลสำรวจที่เกิดขึ้น แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าก้าวไกลคือคู่แข่งที่น่ากลัว ทั้งในมุมของการสร้างกระแสพรรคและตัวผู้สมัครสสในพื้นที่เขตหัวเมือง ดังนั้นความจำเป็นอย่างยิ่งยวดที่กองอำนวยการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยต้องทำหลังจากนี้คือการตอกย้ำกระแสเพื่อไทยแลนด์สไลด์ให้เข้มแข็งในทุกภูมิภาค ในมุมของผลสำรวจว่าฝ่ายใดจะชนะเลือกตั้งที่ผลโพลย้ำให้เห็นว่าฝั่งที่เรียกตัวเองว่าฝั่งประชาธิปไตย มีความได้เปรียบสะท้อนให้เห็นความถดถอยของฝ่ายสืบทอดอำนาจและอาจเป็นเวลาที่3 ป.ควรหาทางลงจากหลังเสืออย่างไรโดยไม่ถูกเช็คบิล ทว่าในมุมวิเคราะห์ของนักการเมืองอาจารย์สติธร ธนาธิติโชติผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้ามองว่า ยังเร็วไปที่3 ป.จะถอดใจอำนาจแค่ผลโพลก่อนวันเลือกตั้งเพราะผลโพลที่ออกจากนั้นไม่ได้แปลว่าฝั่ง3 ป.จะไม่มีที่ยืนเพราะบางพื้นที่พรรค3 ป.ยังชนะขาด สำหรับผลโพลที่ออกมามากแน่นอนว่าคือสะท้อนการเมืองที่ถูกแบ่ง2ขั้วชัดเจน อาจารย์สติธรขยายความไว้ด้วยว่า หากประเมินขั้วประชาธิปไตยมีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 60% ขณะที่อีกฝั่งมี 40% ดังนั้นหากแปลตัวเลขสสยังไม่ทิ้งห่างกัน 280 ถึง 290 เสียง ต่อ 220 ถึง 210 เสียง นอกจากนั้นในขั้ว 3 ป.ยังมี 250 สว ในสมการตั้งรัฐบาลตามกติกาของรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ในบทเฉพาะกาล ทั้งนี้ได้กติกาเลือกนายก ไม่ถูกจำกัดด้วยเงื่อนไขด้านเวลา ว่าต้องเลือกนายกให้ได้ในระยะเวลาเท่านั้นจึงเป็นโอกาสปลายเปิดที่จะทำให้เกิดการต่อรองผสมขั้วการเมืองหลังเลือกตั้ง เพราะคุณธรรมของนักการเมืองหลังเลือกตั้งเชื่อถือได้น้อย ประวัติศาสตร์การเมืองไทยเคยเกิดขึ้นมาก่อน ทั้งการเสียสัตย์เพื่อชาติหรือตั้งรัฐบาลเพื่อชาติโดยสว250 คนคือตัวล็อกคนที่จะเป็นนายกไว้ก่อน เพื่อให้ต่อรองรวมขั้วตั้งรัฐบาล แต่หากจะปิดประตูนักการเมืองไม่ให้ฝืนมติของประชาชนตอนเลือกตั้ง ต้องรวมเสียงมากให้ได้350 เสียง ดังนั้นการเลือกตั้งปี 2566 ผมขอนิยามว่าคือการเลือกตั้งที่ไม่แน่นอนอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่หาก3ป.ไม่รอดผมยังมองว่ามีแค่1ป.ที่รอดคือป.ประวิตร วงษ์สุวรรณเพราะพรรคพลังประชารัฐอยู่ในทุกสมการของสูตรตั้งรัฐบาลหลังเลือกตั้งอาจารย์สติธรวิเคราะห์ แม้ว่าหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนางสาวแพทองธารจะประกาศยี่ห้อชินวัตรไม่จับมือกับคนที่มีส่วนร่วมการรัฐประหารทว่า อาจารย์สติธรประเมินเป็นแค่กลยุทธ์ที่จะชิงกระแสจากก้าวไกล เพราะในหลายพื้นที่คนเลือกตั้งที่อยู่ในฝั่งประชาธิปไตยยังลังเลระหว่างจะเลือกพรรคเพื่อไทยหรือพรรคก้าวไกล ทำให้พรรคเพื่อไทยต้องใช้กลยุทธ์ที่เกาะกระแส แต่ไม่ใช่การปิดประตูไม่จับมือกับพรรคพลังประชารัฐพลเอกประวิตรเพราะในสมการตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย ในทุกสูตรจะขาดพรรคพลังประชารัฐไม่ได้ หากต้องการเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลในสมการ 376 เสียง สนามเลือกตั้งยังมีเวลาเหลือ 25 วัน ทุกพรรคจะแข่งขันชิงคะแนนเลือกตั้งที่จะเป็นฐานสำคัญในการขึ้นสู่บัลลังก์อำนาจผู้นำประเทศ จากผลสำรวจต้องยอมรับฝั่งประชาธิปไตยมีคะแนนนำแต่ยี่ห้อ3ป.ขั้วรัฐบาลเดิมคงไม่ยอมให้ตัวเองเสียเปรียบ ดังนั้นช่วงโค้งสุดท้ายหรือ3วันก่อนหย่อนบัตรคงจะได้เห็นกลยุทธ์กระสุนดินดำพลังอำนาจที่สะสม ซึ่งรอจังหวะปล่อยเพื่อเรียกกระแส เปลี่ยนทิศทางพลิกผลโพลอย่างน้อยต้องไม่ปล่อยให้ตัวเองต้องแพ้ยับย่อยและถูกตามเช็คบิลหลังเลือกตั้งขอขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ